ก็ตอนนี้ก็มีวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเนาะเป็น อี พี ที่สองที่ได้มาเที่ยวที่น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นอ่าก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศและรีวิวน้ำตกแต่ละชั้นของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับด้านใน ก็อันนี้เป็น ทางเข้าก็โอเคนะครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสมาท่องเที่ยว ที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งหนึ่งอ่าจังหวัดกาญจนบุรีก็รู้ๆกันอยู่เนาะมีที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายวันนี้ก็จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อำเภอศรีสวัสดิ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ น้ำตกห้วยขมิ้นก็เป็นน้ำตกที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ น้ำตกห้วยขมิ้นก็ เมื่อท่านมาเที่ยวเอราวัณนะครับอุทยานแห่งชาติเอราวัณน้ำตกเอราวัณนะ ท่านก็วิ่งตรงขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวซ้ายอ่าก็จะมีป้ายบอกว่าน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นวิ่งตรงมาเลยครับสี่สิบห้ากิโลท่านก็จะถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับ น้ำตกห้วยขมิ้นมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันนะครับอ่าเป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดทั้งปีท่านสามารถมาท่องเที่ยวที่น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นได้ตลอดทั้งปีนะครับแต่ช่วง เมมีนาเมษาช่วงนั้นน้ำจะน้อยหน่อยอ่าช่วงที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวน้ำเยอะและทำให้น้ำตกมีความสวยงามมากก็ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับ อ่าน้ำตกจะมีความสวยงามมาก อ่าเพราะน้ำตกจะไหลแผ่เต็ม ตลอดของ ลำน้ำนะครับ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับอ่าโซนหนึ่งก็อยู่ขวามือโซนหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือนะครับโซนอยู่ขวามือก็คือชั้นที่สี่ลงไปจนถึงชั้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนโซนที่ อยู่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโซนน้ำตกอ่าชั้นที่ห้าถึงชั้นที่เจ็ด ซึ่งโซนแต่ละโซนก็จะมีความ ความยาวของแต่ละการเดินแตกต่างกันเนาะอ่าสำหรับการเดิน ชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่สี่จะมีการเดิน อ่าประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับแต่เป็นเดินขึ้นเขานะขึ้นเขาลงเขาก็จะเหนื่อยหน่อย อ่าส่วนโซนด้านซ้ายมือก็คือชั้นที่ห้าถึงชั้นที่เจ็ด ระยะทางการเดินไกลกว่านะครับหนึ่งกิโลอ่าเหนื่อยครับเหนื่อยอ่าก็เตรียมร่างกายมาเนาะสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยว แต่โซนที่ให้เล่นน้ำเนาะก็จะให้เล่นเกือบหมดนะละยกเว้นชั้นที่สี่ ซึ่งเป็นน้ำตกที่เป็นหน้าผาตกลงไปสูงเนาะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวจะถูกห้ามไม่ให้เล่นทุกชั้นอ่ายกเว้นชั้นที่สี่สามารถลงเล่นได้หมดนะครับ
ก็อันนี้ก็คือน้ำตกห้วยขมิ้นชั้นที่ห้านะครับชื่อน้ำตก
แต่การลงเล่นน้ำทุกครั้งเนาะควร
ไหลจมหลง
อ่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้เสื้อชูชีพเนาะต้องเช่าเสื้อชูชีพหรือใครมีมาก็สามารถลงเล่นได้เลยนะครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเป็นน้ำตกที่ใสสวยนะครับอ่าแต่ละชั้นก็จะมีความสวยอย่างชั้น
ครับก็
ก็แต่ละชั้นก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันนะครับ
อันนี้ก็คือชั้นที่หกนะครับ
อ่าอย่างชั้นนี้ก็คือชั้นที่หกนะครับ
ม่านขมิ้นเนาะ ดงผีเสื้อ
อ่าเป็นชั้นที่ผมชอบมากเพราะจะไหลเป็น
อ่าดงผีเสื้อ บางคน่ก็เรียกม่านขมิ้นบางคนก็เรียกดงผีเสื้อนะครับ
แผ นๆลงมาไหลเป็นทอดๆลงมาเป็นชั้นๆนะครับอ่ามีความสวยงามชั้นนี้กับชั้นที่สี่ผมจะชอบมากนะ
บรรยากาศชั้นที่ หก ของน้ำตกห้วยขมิ้นนะ
เพราะถ่ายรูปสวยมาก อ่าน้ำดูน้ำนะครับ
ของน้ำตก
น้ำใสน่าเล่นมากครับ อ่าสามารถลงเล่นได้อ่าสมัยก่อนชั้นนี้จัดว่าเป็นมีน้ำลึกนะอ่าสมัยนี้หลายปีผ่านไปน้ำ เริ่ม อ่าเริ่มตื้น เนื่องจาก อ่าน้ำป่าน้ำอะไรกัดเซาะดินลงมาเยอะอ่าทำให้ชั้นนี้ตื้นเยอะ อ่าสมัยก่อนมานี่เล่นไม่ได้เลยน้ำลึกมาก น้ำตกห้วยขมิ้นก็ จะมีเจ็ดชั้นเนาะอันนี้จะรีวิวชั้นที่ หกให้ดูเป็นชั้นที่ผมชอบรีวิวให้ดูนานๆหน่อยนะสำหรับใครมาดูอ่ะดูความสวยงามของชั้นที่หกนะครับ ก็หลังจากชมบรรยากาศแล้วก็อยากมาท่องเที่ยวก็สามารถมาท่องเที่ยวได้เนาะเพราะทางอุทยานแห่งชาติ อ่าศรีนครินทร์อ่าศรีนครินทร์ก็มีลานกางเต็นท์นะครับสามารถมานอนกางเต็นท์ได้ อ่าหรือมาเช่าอ่าที่นอนได้นะครับมี เตรียมไว้ให้ท่านได้ เช่า หรือพักผ่อนนะมีอาหารมีของกินเนาะแต่ อ่าถ้าจะซื้อมา ปิ้งย่างอ่าทำกินเองก็สามารถทำได้นะครับทางอุทยานเขาได้กำหนดพื้นที่ให้ อ่าอยู่ประมาณชั้นที่ สี่นะครับสามารถทำกินได้นะครับ และในอุทยานก็ยังมีของขายอาหารขายนะครับสามารถมาอุดหนุนเจ้าหน้าที่